โอ้ งามขนาด โอ้วันนี้แต่งดีแต่งงามกันเลย สุดยอด <laughs> โอ้เปิงอกเปิงใจกันนะได้จำหมดจะจุม
ดีทุกท่าน FC ทุกท่าน
วันนี้ดีอกดีใจเนอะ
ครับ
วันนี้ลุงหนานได้ประกาศชื่อเบอร์พร้อมขายเนาะ
ครับ
โอ้มันมีเป็นสี
มันม่วนไปอย่างเนาะ
ครับ
มันอยู่สีสันเนาะ
สีสันแล้วก็พี่น้องชาวบ้านตีได้มาหันก็จะรู้ว่าโอ้อันนี้เป็นชื่อทีมอย่างเนี่ยเนาะ
ค่ายซุ้มเนาะ
ค่ายสมอยู่ที่ไหนเนาะ
เป็นสไตล์แบบอีสานเนาะ
ครับแม่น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 โอ้วันนี้ผม มีความรู้สึกดีใจอะครับที่ได้ยินเสียง
สมมติว่าวันหน้าถ้ามีเสียงคนละแห่กันยุบอันเนอะ
มันต้องยุ่งครับเอาอีว่ามันมีอย่างอื่นเนาะ
<laughs> แม่นเขาบอกว่ากันแต่เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิง
เอา ครับว่ากัน ครับแม่นแม่น ครับ
ในการชมบอกไฟนะแต่ถ้าอู้ถึงว่าถ้าเรื่องการพนันมันบ่เกี่ยวกับเฮา
ครับ แม่น
เนาะ
ครับ
แต่ถ้าอู้ถึงในแง่ความบันเทิงนี่เฮาจัดได้เนาะ
ครับ จะได้หู้เนาะ
แต่ถ้าบางคน แม่น
แบบพี่น้องตังใดแต่เนาะอ๋อ
บางคนมัน แม่น FC ทั้งหลายหัวเนอะบางทีมันก็เดือเป็นการอันนี้ไปได้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อความสนุกสนานเพื่อความม่วนมันงัน
ครับ ครับ
เอามันเกี่ยวเนื่องกันด้วยการพนันเนาะมาเกี่ยวกับไผเนาะ
ครับ แม่นแม่น
เขาอยู่คนละโซน
คนละโซนกัน
คนละเขตกันเนาะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณลุงหนานนักๆคร
ครับครับครับ
ับผม
อาจจะมีการถ่ายรูปกันนะครับนะอันนี้กลุ่มบอกไฟสายใต้นะครับกลุ่มสมเกียรติสายใต้นะครับร่วมมอบ
อันนี้มอบทุนสนับสนุน
สมทบทุนในการจัดงาน
โอเค
อ่างห้วยทรายที่นี่นะครับเนาะ รับโดยท่านปลัด เพชรบวกกลางอำเภอสันกำแพง
เบอร์51เพชรบวกกลาง
เจ้ามันออกมาแล้ว พร้อมที่จะจุดแล้วครับ จุดได้จุดเลยเบอร์51อ่ะหมู่หาพอเจ้ามันพอเด้อ สร้างสรรค์โดยทีมงานเพชรบวกค้างสนับสนุนโดย ทีมงานแม่วาง
เจ้าป้อหรือสีงวนลายไปให้มันแล้วครับเบอร์ยังครับ
ต่อไป
เบอร์52ไปแล้วครับ
เบอร์ 52เข้าสู่เกากลางได้เลยก็เบอร์52เด้อ
บรรยากาศที่ในเต็นท์ตรวจบอกไฟนะครับ
เอาบกลางเบอร์52
ปีนี้เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ
สร้างสรรค์โดยทีมงานเจ้าพ่อฤาษีหัวลาย
จัดการได้ดีมากเลยนะครับ
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทีมงาน นำมาจุดแข่งขันในการ
12 กรกฎาคมนะครับมาป้ากันบอกสนามบอกไฟเตนี่แฮม
บนกลางนะครับเบอร์ 52 สร้างสรรค์โดยทีมงาน
เป็นของ
เจ้าพ่อฤาษีบัวลายจากอำเภอหางดง
บอกต่อไปกลุ่มอนุรักษ์ขี้เฝ้าบ้านสาสารตุกอกจากแม่ฮ่องสอนมันก็ครับ ทีมงานจากแม่ฮ่องสอนมานะครับ
หมายเลขต่อไปหมายเลข53
เอาละครับกลุ่มอนุรักษ์ขี้เฝ้า
เอาบงกลางเบอร์53จุดละครับนะ สร้างสรรค์โดยทีมงาน กรมอนุรักษ์ขี้เผา จากอำเภอแม่ฮ่องสอน จุดแล้วครับ
ทีมอย่างครับ ทีมอย่างครับ ทีมอย่าง อ๋อกุ้งโมดิฟาย กุ้งโมดิฟาย
53คะแนน ฟังเนอะ53จุดบอกไฟก่อนเดี๋ยวจะนี่เนาะ ผมเอาพอบอกไฟก่อนนะเบอร์54บนจากเด้อ
เบอร์54นะครับ
55เกียบ
54เพชรบกกลางไปหามบอกหนึ่งแล้วครับ
เอาเบอร์ 54ขึ้นสู่บนตรงกลางเลย55กันเนาะ
สวัสดีครับวันนี้มากี่กระบอกครับ
มาสองบอกครับทีมงานแมลงเพลิง
สองบอก แมลงเพลิงสันปลาขุยทรงเข้าประกวด
ครับ
เอ้ยแล้วก็สนามหน้านี่ก็ นักอยู่เนาะ
สนามหน้าครับ
โอเค
59ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอามาลุ้นกัน
55สร้างสรรค์โดยทีมงาน เพชรบกค้างแห่งอำเภอสันกำแพง แต่พนำมาจากไหนหมดเด้อเฮ้ยเอาผมเอาพอเด้อ
ไม่ได้เปิดมีมา3 คนด้วยกัน
หมายเลขต่อไปหมายเลข56นำเข้าไปก็นั่นขึ้นสู่บนเวทีได้เลย
56 56 คน
สร้างสรรค์โดยทีมงาน สลาอ้วน ศิษย์เจ้าพ่อฤาษีงัวลาย
แล้วครับเห็นบอกในของเจ้าพ่อฤาษีงัวลาย
ผ่านพ้นไปเบอร์ 57ต่อไปหมายเลข58
ตะกี้เป็นบอกที่57นี่เป็น58นะครับเจ้าพ่อฤาษีงัวลายคุณฟังละ
ฮะ
วันนี้เอามากี่บอกครับ
สอง
2จี้ไปละกี่บอก
เอามาสาม
เอามา3มั้งก็
เอาสาม
จี้ไปละกี่บอกคูเปอร์
สองบอก
2บอก เป็นได้พ่อง
ดีดีดีอยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ โอ้แล้ววันนี้คูเปอร์ จะกำขึ้นไปจี้คนเดียวหรือว่ายังได้นี่
คูเปอร์จะเป็นคนใส่รอดครับ
ใส่หลอดนี่เนาะ
เป็นคนใส่หลอด
แล้วอันนี้เปิดห้องไว้อย่างคูเปอร์
หลอดบอกไฟ
หลอดบอกไฟนี่เข้าท่าเข้าท่าคูเปอร์ปีนี้อยู่จันอย่างล่ะ
จันห้า
จัน5 ป.5 แล้วเนาะโรงเรียนอย่างครับ
หกกลาง
บกก้างเนาะวันนี้ไม่เอวเตยป้อสลาโป ครับผมขอบคุณน้องคูเปอร์นักนะครับ
ค่ะ
เจ้าของทีมงานรวมสลา แต่มาเน้นเกี่ยวเนื่องโดยเจ้าพ่อฤาษีหัวลายเด้อ ผิดพลาดประการใดอภัยให้ด้วย
<laughs> เบอร์58ครับ
จุดนะครับเบอร์58หมอพอเจ้ามันพอเด้อ เก้าจะสิทธิ์จะฟ้อนพอมันสุด
บอกติดต่อได้ครับ
59ครับ
59แมลงเพิ่งบ้านป่าขุยส่งเข้าประกวดครับ ไปละ
เอา จากอำเภอเด็ดสกอย
แมลงเพิงป่าขุยดอยสะเก็ดนะครับ
เอาจุดแล้วครับเบอร์59อ่ะหมู่เขาพอช่วยกันพอเด้อ หมายเลขต่อไปหมายเลข60นำบั้งไฟของท่านขึ้นสู่บนเวทีได้เลย
เอาละครับ พญาโลย
จุดแล้วครับเบอร์60หมู่พอเด้อเจ้ามันพอ
สวัสดีครับ ครับผม ไปละไปละไปละ นี่ลุ้นลุ้นลุ้นกันครับ
หมายเลขต่อไปหมายเลข61นะนำบั้งไฟของท่านขึ้นสู่บนเวทีได้เลย
เต้นด้วยกันเต้นด้วยกัน ช่างปองลายทองนะครับจากพี่น้องลำพูน
มาโดยเจ้า
ป่าซาง
หัวหน้าค่าย
เบอร์ 61ครับ
หัวของเจ้ามาพอ
เบอร์61มาละไปละไปละไปละ
61 ผ่านพ้นไปต่อไปหมายเลข 62นำบั้งไฟของท่านขึ้นสู่
ผสมผสาน ลูกผสมนะครับ <laughs> ครับผม
กลางได้เลย
ครับ ครับ เพชรบวกก้าง
63 64ที่ไม่ได้มาตัวหน้ากากเอามาตัว
ก็เพชรบวกก้างเนาะ
60 เอามาตัวหน้ากากตัวเลย
บอกสุดท้ายก็เพชรบวกก้างนะ
61ฟังคะแนนเด้อเสียดายขนาดเด้อบอกนี้นะยกจัดดีอ่ะนิ่มจัดดีอ่ะเสียดายฝ่ายบนมันบอกให้เยีย
โอเค เพชรบวกก้างนะครับ
เอามาไฟจะจุดแล้วเด้อหมู่เฮาเบอร์ 62 สร้างสรรค์โดยทีมงานเพชรบกค้างแห่งอำเภอสันกำแพง
เบอร์62 เพชรบวกก้าง
ขอรับกันเลย
เอาละครับช่างปองลายทองมาละ <laughs> วันนี้มาบอกเดียวเนาะ
บอกเดียวนี่แหละครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด แต่มาทุกสนามเลยแล้วครับ
เบอร์62ผ่านพ้นไปต่อไป
ช่างปองลายทองไป
63 นำบั้งไฟของท่านขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับ
ช่างปองสู้สู้ นี่ ช่างปอง
63
ไปละ
62คะแนนตีตอนยก ถ้าพอตีน้อยกว่าหัวน่ะ
ช่างปองลายทอง
เสียนักนะครับ200
แม่บ้านช่างปองสู้สู้ นี่ช่างปองสู้สู้
พอเจ้าเออ
63นะครับช่างปองลายทอง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเห็นบอกแล้วครับ
หมายเลขต่อไปหมายเลข
แน่นอนเนาะ
64 64เข้าสู่กลางได้เลยขึ้นบนเวทีเลย
ตีเล็กการสุรา
เทวดาหมายเลข64จะทำการจุดตั้งบัดนี้
64ครับ โอ
อ้าวบอกนี้เจริญพรด้วย
้ งามขนาด
บอกนี้เจริญพรเอาไป
โอ้วันนี้แต่งดีแต่งงามกันเลย
50 คะแนน
สุดยอด <laughs> โอ้เปิงอกเปิงใจกันนะได้จะหมดจะจุ่ม
ทีมงานโอเทวดา คะแนนเท่ากันไปเลย
ไปละ
มาตรฐานขนาดเลยโอ้ย
เทคนิคนำโถงไปแล้วครับ
มาด้วยกัน3บอกเอาไป 50 เหมือนกันเลย
เทคนิคนำ โถงครับผม
แต่ไป 2 บอกหางหักไป1คะแนนเท่ากันไม่ได้ตีกัน
65เทคนิคนำโทงนะครับ
ทีมงานเทคนิคนักรบจากอำเภอ
พี่น้องห่างดงส่งเข้าประกวดเทคนิคนำโทง
สนับสนุนโดยผู้หลวงทีม หมู่2ใช่ไหมครับมาลูกหลานของเจ้ามาก่อนนี่
ไปละ เทคนิคนำโทง
ทีมงานเทคนิคนักรบผ่านพ้น
ไปละของไอ้งัวเขากล้องไปละ
66ขึ้นไป65ฟังคะแนนเลย ระวังลักษณะการขึ้นบอลนี่มาบนนะครับ
ไปแล้วครับ ไอ้กุ๊กงัวเขาก็ไปละ
เทียบกับ283นั่นนะ นิ่งพอๆกัน แต่เอาย่อนเรื่องความยาวนะครับ282คะแนน
โอ้ไอ้กุ๊กแหงแต่แหงว่าผมจะบจุดบตันนะไอ้กุ๊กเหย
โอ้ จะเริ่มหอนเลยเนอะ อ้าว
สุดยอด <laughs>
อ้าว
แน่นอกแน่นใจขนาดไอ้กุ๊กน่ะ ไอ้กุ๊กเหยเสียงดังแน่นได้ที่หนึ่งเลยเนอะ
มาด้วยกันสองบอกคะแนนเท่ากันเปรียบเทียบกันตบมือ
ไป อันนี้เจ้าพ่อแสงโสมไปละ
ได้50 คะแนนด้วยกันเอาเจ้าไม้เบอร์67ขึ้นสู่เวทีเลย
เจ้าพ่อแสงโสม
เอาสนามหัวไฟออกมาจากไหนออกมา
เจ้าพ่อแสงโสมจังหวัดลำพูน
อุปถัมภ์โดยทีมงานต้มปุ้ย ปัดตุ๊ก
67นะครับ เอาละครับพญาลุงลัง พญาลุงลังแม่ริม พญาลุงลังแม่ริม พญาลุงลังครับผม
อ้าว หมายเลขต่อไปหมายเลข68ขึ้นสู่บนเวทีได้เลย69เป็นฟิตเอามาตรวจร่างกาย
อันนี้ พญาลุงลังนะครับ
ตะวันกับ 6จอมทองเทพนิมิตสนับสนุนด้วยสลาผล โดยหลอก
69ครับ
ดูแล้วครับเบอร์ 68 หัวพอเจ้ามันพอเด้อ
จอมทองเทพนิมิต
เบอร์69โอเค69 เอาเบอร์70บนกลางขึ้นไปบนละนะ
70 อันนี้บรรยากาศที่สนามอ่างห้วยทราย อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ การแข่งขันบอกไฟหมื่น วันที่อย่างเหรอ
ผมอยู่เนี่ยนี่ผมยังมาเดือดร้อน
วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ครับ
อุปถัมภ์โดย เจ้าพ่อกูเสือ
จะเป่าวังไฮเบอร์ 70 จะเป่าวังไฮ วันนี้ผมขออนุญาตนั่งตั้งนี้ก่อน ขอทสมสังคม โอ้
อันนี้ผมตัดสินให้แล้วก็จะเลยพอ 50 คะแนน
งามขนาดครับ เจ้าโมเจ้าโจเหมย
ยิงพอขนาดเนอะ
สุดเจ้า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 